ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกคนชอบไก่ต่อนะครับ วันนี้นะครับ เอาไก่มาโชว์นะครับผม มีอยู่หลายตัวนะครับ เนี่ยตัวที่หนึ่งนะ หูขาวครับ ใครละชอบหูขาวตัวนี้ 1,000 นะครับ ตัวนี้ 1,000 แบ่งนะครับ ตัวนี้ ใครชอบก็ทักได้นะครับ ส่วนตัวนี้หูแดงครับผม หูแดง ตัวละ 1,000 หมดเลยนะครับ แบ่งตัวละ 1,000 นะฮะ นี่นะฮะ มีอยู่หกตัวนะครับ ไก่หนุ่มๆ นะครับ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะครับ แบ่งวันนี้วันเดียวนะครับ ตัวละ 1,000 นี่นะฮะ เสียงขันนะ นี่นะฮะ สวยงามครับผม ตัวนี้ สวยนะครับตัวนี้ สวยทุกตัวนะฮะ อันนี้ฮะ พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งนะฮะ พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง ใครชอบก็ทักมาเลยนะครับ นี่นะ หกตัว